ย่อหน้าสุดท้ายที่เขาเขียนมาคือเรื่องการเมือง นะครับ ท่านไม่ต้องไปฟังหรอกนะฮะเดี๋ยวผมก็ยุบสภาแล้วนะครับก็ คืนอำนาจให้ท่าน คืนอำนาจให้ท่าน ท่านเห็นตอนนี้ผมว่าตัวเลือกมีไม่เยอะแล้วครับท่านก็ดูว่า พรรคไหน นอกจากจะมี policy ที่ดีแล้วต้องมี implementer ที่ดีด้วย ไม่ใช่พูดแต่ policy policy แต่ถึงเวลาปฏิบัติไม่ได้คำว่าการปฏิบัติมันก็มีหลายมิติหลายรูปแบบ มีความรู้พอที่จะปฏิบัติหรือเปล่ามีความกล้าพอที่จะปฏิบัติหรือเปล่า มีความเก่งพอที่จะผลักดันหรือเปล่า มีบารมีพอที่จะแสวงหาความร่วมมือหรือเปล่าโอ้มันมีตั้งหลายอย่างเยอะแยะผมไม่ห่วงหรอกนะครับผมคิดว่าผมก็มีพอสมควรนะครับก็คิดว่า เรื่องเหล่านี้ ท่านต้องช่วยกันละ นะครับว่าปีหน้า ยังไงก็ต้องเลือกตั้งเพราะสภาพการเมืองที่มันดำรงมาจนถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้ว รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไปได้ได้ไง ไม่ต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรอกครับอภิปรายไปก็แพ้ครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็ผมก็บอกแล้วไงว่า31 มกรา ยุบสภาแต่ถ้าท่านรอถึง31 มกราไม่ไหวก็ไม่มีปัญหา ท่านจะให้ผมยุบ12 ธันวาวันเปิดสภาผมก็พร้อมยุบนะครับแต่ว่าจะมีอะไรที่ มัน ทำแล้วไม่เสร็จหลายอย่าง ท่านก็ต้องไปเบลมคนนั้นนะ จะมาเบลมผมไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ยอมเพราะจะบอกว่าให้อภิปรายแล้ว ให้โหวต ต่อให้อภิปราย ห่วยขนาดไหน ก็แพ้ต่อให้อภิปรายดีขนาดไหน หรือว่า ตอบโต้ชี้แจงดีขนาดไหนก็แพ้ เพราะไอ้รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันไม่ใช่ win-win นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ให้มันเกิด win-win กับ politics ผมให้มันเกิด win-win กับประชาชน ผมไม่ได้ ผมให้อย่างน้อย 3-4 เดือน 2-3 เดือนนี้ผมเชื่อว่าประชาชน win ประเทศไทย win ผม happy แล้ว ผมจะ lose ผมไม่มีปัญหาเพราะผมเชื่อว่าผมก็มีพรรคของผมก็มี policy ดีๆที่ไปว่ากันตอนสนาม